เบิ่งหน้ากำนันเพิ่นเกี่ยว เกี่ยวหญ้าครับผมหญ้ารูซี่เนาะที่ปลูกไว้เกี่ยวหญ้ารูซี่จากแปลงแล้วมาให้งัวกินครับเบิ่งกินดีเด้อเมื่อก่อนเขามาเซาปลูกอ้อยปลูกมันอยู่บัดนี้เขาบ่ได้เซามันเริ่มรกเลยอาสาว่าขอรื้อหญ้าออก
คล้ายๆกับที่ว่างเพิ่น
อ่าที่อัตราการว่านนี่ต่อไร่นี่ประมาณจักจักโลครับผม
ธรรมดาก็ครับนี่มันงัวสิกินเบิดอยู่ลำป่องมันนี่
อืม
เฮาเกี่ยวต่ำๆก็ได้คือคืองัวเฮาเกี่ยวเอานี่มันงัวจะกินดี
ที่ได้ข้อมูลมานะคือว่าหนึ่งคือว่าเป็นพันธุ์หญ้าที่ทนแล้งเนาะเหมาะสำหรับดินที่เป็นดินทรายดินอย่างเนี่ยที่ดอนเหมาะที่ดอนบ่มักน้ำเพิ่นเนี่ยนะ
ครับ เป็นเป็นเป็นหญ้าบ่บ่
บ่มักน้ำท่วมเกี่ยวได้เนาะแล้วก็ปล่อยงัวเขาก็ได้
ครับหน้าแล้งนี่หน้าแล้งมันจะช่วงหน้าแล้งนี่มันจะบ่งามบ่ยาวขึ้นมามันจะนั่งจังหน่อยมันจะบ่ยาวมันอ่าสั้นกว่านี้
ครับ
เราสามารถเอางัวเข้าปล่อยได้ช่วงนั้น
อืม
ถ้าเรามีสปริงเกอร์มีน้ำบ่อน้ำใส่น้ำแรงน้ำเราก็หดฉีดได้ก็มันก็สิกินไปเรื่อยๆ
มันก็สิมีหญ้าตลอดปี
เอางัวเข้าขังกินได้
มีหญ้ามื้อนี้เรามีโอกาสได้มาชมนะครับแปลงปลูกหญ้าของเอ่อนากำนันนะครับผมอยู่ตำบลโนนน้ำพองอำเภอสัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวใช้หน้าเพิ่นแนะนำตัวนะครับว่าเพิ่นเป็นไปจังไดมาจังไหนนะครับเนาะขออนุญาตสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตหน้าแนะนำตัวนะครับผม
เอ่อผมก็อ่าคือสมโพธินะครับพจน์สารพัฒน์นะครับอยู่อ่าอำเภอสะขันนี่ล่ะตำบลเอิ้นพื้นที่ที่อยู่กับตำบลโนนทองบ้านบ้านดงไร
ก็อ่าเป็นอดีตเนาะอดีตกำนันตำบลโนนน้ำทอง
อดีต ครับครับ ผมก็
พอดีตอนนี้เกษียณแล้ว
เคยทำงานในส่วนของฝ่ายปกครองก็คือเป็นผู้นำชุมชนนะครับเป็นในตำแหน่งกำนันนะครับในในส่วนของตำบลโนนน้ำทองครับในพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ
ครับผม
<coughs> ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสะขันครับซึ่งผมก็ได้เกษียณมาเพิ่งเกษียณช่วงตุลานะครับช่วงตุลานะครับเพราะว่าก็เลยลูกหลานนะครับก็แนะนำให้เลี้ยงงัวครับซึ่งผมก็มีความตั้งใจจะเลี้ยงงัวอยู่แล้วนะครับ
เป็นความชอบเนาะเป็นความมักความมักความความมักโดย
เลี้ยง เป็นความความชอบครับเป็นเป็นครับเป็นอาชีพนะครับในพื้นที่ชุมชนของเราอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่ากาฬสินธุ์นี่เป็นที่ที่เขาเลี้ยงงัวหลายเนาะเป็นแหล่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลาย
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็หลังๆมาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงโดยการที่ว่าสมัยก่อนคือเขาไร่ไร่เนาะไร่ทุ่ง
ครับ
บัดนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเอาพื้นที่ที่ว่าปลูกอย่างอื่นที่มันได้ผลผลิตบ่ดีหรือว่ามันบ่ได้เฮ็ดหยังก็อย่างตรงนี้เนาะตัวอย่างเนาะอันนี้เป็นที่ของของป้าเนาะครับ
ครับ ครับครับ
ของป้าของเพิ่นก็เมื่อก่อนเขามาเซาปลูกอ้อยปลูกมันอยู่บัดนี้เขาบ่ได้เซามันเริ่มรกเลยอาสาว่าขอรื้อหญ้าออก
คล้ายๆกับที่ว่างเพิ่น
อ่าที่ว่างเปล่า
บ่บ่ค่อยได้ได้พอปลูกหยังลงไปในในที่
อ่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วก็เลยขอขอยืมเพิ่น
แปลงนี้ ครับ
เอามาทดลอง
ทดลองทดลอง
ปลูกหญ้ารูซี่
ครับ
อันนี้ของพ่อสั่งเม็ดมานี่เอ่ออัตราการว่านนี่ต่อไร่นี่ประมาณจักจักโลครับผม
ธรรมดาก็ อ่า ไร่หนึ่งก็ ไร่หนึ่งก็ต่อประมาณ ห้ากิโล
หา หาโลอันนี้เขาแต่เขาอันนี้เขาหว่านหนาเนาะ
อันนี้เพราะว่าใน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 ส่วนนี้ในในพื้นที่แปลง ที่ว่านอยู่นี่ครับมันมันหญ้ามันอยากแห้งจังหน่อย
อ
ครับหญ้าหืญ้า
ม หญ้าเก่าหญ้าเก่า
ธรรมชาตินะ หญ้าเก่าหญ้าธรรมชาติมันแห้ง
อืมครับผม
แต่เฮาเฮาหว่าน อ่าเมล็ดมันลงไป ห่างหลายนี่มันมันขึ้นมามันสิบ่บ่คุ้มหญ้าก็เลยหว่าน
อืม
มันก็เลยขึ้นมาก็ก็ก็ดีอยู่มีผลดีเพราะว่า
อ๋อคือ
เฮาใส่เกี่ยวไปเรื่อยๆครับมันขึ้นมาเพราะนั้นเฮาก็เกี่ยวให้งัว
ครับ
ครับมันก็เกิดขึ้นมา
ก็ การใส่อัตราเมล็ดพันธุ์คือว่าอยู่ที่ว่าหญ้าเก่ามันหกหรือบ่หกเนาะ
ครับครับ
ถ้าบ่หกหลายก็ใส่ประมาณสามถึงห้า
คันหญ้าบ่แห้งคันหญ้าธรรมชาติ บ่แห้งอีหลีนี่เฮา เฮาหาไรโอ้อัน ไรละห้ากิโลครับพันพันหญ้าลูกจี
อ่าประมาณนี้แต่ถ้าถ้ามันหก อัดเข้าไปได้เลย
อัดอัดอัดใส่ก็ดี
เพราะว่า เม็ดบ่แพงหาสั่งตามในเน็ตได้
เม็ดเม็ด ครับครับสั่งได้
ประมาณประมาณร้อยกว่าบาทประมาณนี้ครับ ให้ให้เบิ่งหญ้าครับนี่อันนี้ประมาณจักเดือนครับ
ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบาท
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วแต่เนาะแล้วแต่คุณภาพ
ครับ ถึง มันขึ้นอยู่กับพัน
เอ๊ะหญ้าที่เราเห็นอยู่นี่ครับจักเดือนแล้วเนาะประมาณจักเดือนครับ
เอ่อตัวนี้ก็ประมาณเดือน กว่าครับ
นี่ครับนี่นะ
เกือบเกือบจะสองเดือน
อืม
เพราะว่ามันมันเฮาช่วงนี้ก็บ่ได้เลี้ยงงัวหลายตัวปานใด
ครับเป็นการทดลองเป็นการเริ่มต้นเนาะ
ปลูกทดลอง มันก็เลย อ่าหญ้ามันก็เลย ยาว
อื
ครับมันมันอายุสองเดือนธรรมดา
ม
หญ้าเดือนหนึ่งนี่พอดีเกี่ยวเลย
ครับ
เฮาใส่เครื่องนะครับใส่ใส่เครื่องตัดได้
อันนี้สองเดือนก็สูงประมาณเมตรเนาะ
ครับประมาณแล้ว
นี่ครับ
อ่าได้ได้เม็ดพอมันล่ม
หญ้ารูซี่
หญ้าตัวนี้มัน มันยาวมันก็เม็ดเศษๆไปแล้ว
อ่านี่ครับความสูงเนอะหนึ่งเมตร ก็ถือว่า
แต่ว่ากันกันเกี่ยวระดับนี้มันงัวสิกินเบิดอยู่ล่ำป่องมันนี่
อืม
เขาเกี่ยวต่ำๆก็ได้คือคืองัวเขาเกี่ยวเอานี่มันงัวจะกินดี
ที่ได้ข้อมูลมานะคือว่าหนึ่งคือว่า เป็นพันธุ์หญ้าที่ทนแล้งเนาะเหมาะสำหรับดินที่เป็นดินทรายดินหยังเนี่ยที่ดอนเหมาะที่ดอน
ครับ
บ่มักน้ำเพิ่นเนี่ยนะ
เป็นเป็นเป็นหญ้าบ่บ่
บ่มักน้ำท่วม
ไอ้มักน้ำท่วม
ครับ
หญ้าตัวนี้ครับบ่คือหญ้าพวกหญ้านายหญ้านั่นน่ะ
แล้วก็เฮาเฮาเฮาเกี่ยวได้เนาะแล้วก็ปล่อยงัวเขาก็ได้
หญ้าหญ้าพวกนั้น ครับหน้าแล้งนี่หน้าแล้งมันจะ ช่วงหน้าแล้งนี่มันจะ บ่งามบ่ยาวขึ้นมามันจะ นั่งจังหน่อย มันจะบ่ยาวมัน อ่า สั้นกว่านี้
ครับ
เราสามารถเอางัวเขาปล่อยได้ช่วงนั้น
อืม
ถ้าเขามีสปริงเกอร์มีน้ำบ่อน้ำใส่น้ำแรงน้ำเขาก็ หดฉีดได้ก็มันก็จะกินไปเรื่อยๆ
มันก็สิมีหญ้าตลอดปี
เอางัวเขาขังกินได้
มีหญ้าตลอดปีเนาะอันนี้เขาเป็นการเริ่มต้นยังบ่ได้ลงระบบหลายเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้คือคือหน้าฝนเขาเขาต้องเกี่ยวเอา
อืม
เกี่ยว
เพราะว่าตอนนี้ของหน้าหน้าสมโพธิก็คือว่าทดลองปลูกหญ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เขาได้มาเนาะคือพันธุ์หญ้าได้
อย่างไร
อันนั้นเป็นเป็นอีกอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่กันอยู่ไปอีกแปลงหนึ่งอีก
อ่า อันนั้นก็มีข้อดีข้ออีกอย่างหนึ่งอยู่เดี๋ยวไปบอกให้ฟังอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งหญ้ารูซี่ก่อนเดี๋ยวเห็นนะลองเกี่ยวให้เบิ่งนะครับผมว่าการเกี่ยวกันยังประมาณแบบใด
คนละ คนละแปลง คือคือการเกี่ยวนี่ธรรมดาก็ใส่เครื่องแต่ว่านี่ ใส่ มือเกี่ยวครับใส่เกี่ยวมือ คือคือเกี่ยวเกี่ยวได้มันล่มแล้วมันเขาต้อง
อ
ใส่เกี่ยวมือเพราะว่ามันจะเกี่ยวได้ถึง
ืม ถ้ามันล้มมันสิใส่เครื่องตัดยาก
ระดับต่ำๆ ครับ แต่เอาเครื่องตัดนี่มัน
อย่าให้เกินเดือนเดือนหนึ่งเนาะ
เครื่องตัดมันเครื่องมันตีครับเครื่องมันตีแล้วมัน ตีใส่กับหน้าฝนแล้วมันตีกันใส่กับดินกับหยังงัวกินบ่ดีครับ อันนี้เขาเกี่ยวไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ
งามงามงามหญ้างามครับ
ครับเพราะว่ามันมัน
ใครมีทีมีหยังว่างๆก็ปลูกไว้เด้อ
<laughs> หญ้ารูซี่ครับมันยาวแล้วมันล่มเป็นแนวครับมันเกี่ยวง่าย
นอกจากว่าถ้ามันหลายอีหลีเนาะนอกจากว่าเขาสิเกี่ยวให้ของเราแล้วครับ
ครับ
ถ้ามันเหลือก็สามารถขายได้เนาะครับขายได้เด้อ
หญ้าตัวนี้ก็ ในในหมู่บ้านผมนี่ก็ที่บ้านไว้นี่ก็ ก็แบ่งให้ให้พี่ให้น้องคือคือขายเอาค่า
บ่ได้ขายแพง
ค่า ค่าปุ๋ยค่าหยังไปนำเกี่ยวซอยกัน
อ่าขายเอาครับครับผมก็
คือก็ซอยค่าปุ๋ยค่า <laughs> ว่าน
บริเวณนี่เนาะบริเวณบ้านเฮานี่เนาะตำบลโนนแหลมทองเนี่ย
นี่ที่ที่ที่บ้านอยู่นี่ประมาณประมาณอ่าเจ็ดไร่
เจ็ดไร่ครับผม
ที่ที่เห็นอยู่
นี่ครับบริเวณนี้เนาะ นี่เจ็ดไร่ครับก็มีขึ้น ก็ถือว่าหญ้าเขียวงามเพราะมันเป็นหน้าฝนเนาะ
ครับมันเป็นการทดลองอยู่
ทดลองทดลองครับ
คือคือซอยได้ครับคือเฮาว่านนี่หน้าฝนนี่ หน้าฝนนี่จะจะซอยได้เลยเฮาขังงัวขังงัวไว้ในคอกใน อ่าแรงเฮานี่เฮาจะ
เพราะว่าปัญหาในการเลี้ยงวัวหน้าฝนเวลาเขาปล่อยออกไปเอ่อเลี้ยงไร่ทุ่งคือว่า
เกี่ยวให้เพิ่นได้เลย
มันฝนตก
ครับ
แล้วก็หญ้ามันก็สิน้ำท่วมแน่เนาะมีน้ำมีหยังแน่มันก็สิหากินยาก
การเกี่ยวมือก็จะช้าจังหน่อยครับแต่ว่า เกี่ยวมือมันจะช้าแต่ว่าคันใส่เครื่องตัดมันเร็ว
อ
คืรับแต่ว่าหน้าฝนมันเลย
ม บ่ทัน
นะครับ
เอาถ้ามีถ้ามีคนสนใจเรื่องหญ้าครับอยากสอบถามอยากหยังก็ เอ่ออยากสนใจเขาว่าเบิ่งหรือว่ามาขอซื้อมาขอแบ่งปันเนาะ
ครับ
อันอยากให้หน้าหน้าสมโพธิฝากเบอร์โทรนะครับผม
เอ่อสำหรับเบอร์โทรนะครับก็
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า หนึ่งแปดหกสองหกเจ็ดเก้านะครับที่ผมใส่อยู่ครับเบอร์เบอร์ที่ใส่
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้นะครับถ้าใครสนใจก็ใครอยู่ใกล้ๆตำบลโนนแหลมทองนี่ก็เข้ามาสอบถามมาขอความรู้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้
ครับ มันเป็นเอ่อ คือ มันมันคล้ายๆกับว่าเฮาก็ มันเฮ็ดง่ายอยู่ดอกนะครับวิธีการการหว่านการปลูกของหญ้า
ครับผม อ่าบ่ยากบ่ยากเนาะ
มันเป็นหญ้า ที่ที่คนใส่อยู่แล้วครับหว่านอยู่แล้วมัน
ครับผม
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่มันจะงามนะครับ
อ่าครับ
บางพื้นที่ก็บ่งาม
อืมอยู่กับดินน้ำเนาะ
ครับเป็นเป็นอยู่กับดิน
อ๋อแต่ถ้าใครสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามหรือเขามาเยี่ยมชมมาเบิ่งก็ได้ครับ อัน อันพ่อกำนันเพิ่นก็น้ากำนันเพิ่นก็ เป็นคนที่ว่าเป็นตัวแทนของชุมชนอยู่แล้วเนาะเคยทำงานกับชุมชนมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนมาขอความรู้กันได้ หรือว่าไผ ยุ่งยากงานบ่ได้อยู่เฮือนบ่ได้หยังก็บ่มีเวลาไปหาหญ้าก็มามาขอแบ่งปันไปได้ราคาบ่แพงครับราคากันเอง เอาแค่ค่าปุ๋ยค่าน้ำ <laughs> ค่าน้ำมัน โอ้งาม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  เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ให้นากำนันเพิ่นเกี่ยวหญ้าไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไอ้มีโอกาสจะพาไปเบิ่งหญ้าได้ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับนากำนันสมพลครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ลองเกี่ยวมือแล้วก็เข้ากองไว้สิเนาะ แล้วเอาเข็นขึ้นรถไป